อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า ณ หว้ากอ พระจอมเกล้าคือใครเหรอครับคุณปู่
ในหลวงรัชกาลที่สี่ไงลูก
ท่านเคยเสด็จมาที่นี่เหรอครับ
ใช่แล้ว
เสด็จมาทำอะไรที่นี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เมฆไม่รู้จักเหตุการณ์สุริยุปราคาที่หว้ากอเหรอ
วันนี้แหละจะได้รู้จักแน่นอน เข้าไปข้างในกันเถอะเด็กๆ
ได้รู้จักแน่ๆครับ
ค่ายหลวง ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
โอ้ย
เฮ้ย
ที่นี่ที่ไหน หว้ากอเหรอ กลางวันหรือกลางคืนเนี่ย
เออ น่ากลัวจัง
ตรงนั้นคนเต็มเลย ทั้งคนไทย ทั้งฝรั่ง คงต้องมีอะไรตรงนั้นแน่ๆ เราเข้าไปดูกันเถอะ
สุริยคราสเกิดแล้ว
เหตุการณ์ตรงตามที่พระเจ้าอยู่หัวทรงคำนวณไว้ล่วงหน้าถึงสองปี ทั้งเวลาและสถานที่ที่จะมองเห็นสุริยุปราคาเต็มดวง
ทรงคำนวณได้อย่างแม่นยำจริงๆ พระปรีชาสามารถด้านการคำนวณ เป็นที่ประจักษ์แล้วในวันนี้ เราขอขนานนามสุริยุปราคาเต็มดวงครั้งนี้ว่า King of Siam's Eclipse หรืออุปราคาของพระเจ้ากรุงสยาม
อ้าว นี่กลางวันเหรอเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นตะวัน
สุริยุปราคาไงเมฆ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ดวงจันทร์บังแสงของดวงอาทิตย์
บังได้ยังไง ดวงจันทร์ดวงเล็กกว่าดวงอาทิตย์ตั้งเยอะ
ก็ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากกว่าไง เมื่อโลก ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ โคจรเข้ามาอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก เงาดวงจันทร์ก็จะบดบังดวงอาทิตย์ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะเมฆ ไม่รู้ว่าในช่วงชีวิตของพวกเราจะมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่า เมฆดูสิ ท่านเก่งมากเลยนะ ชาวต่างชาติตื่นเต้นกันใหญ่เลย
หว้ากอเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงพิสูจน์การเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างถูกต้อง ซึ่งทรงคำนวณไว้ล่วงหน้าถึงสองปีว่าจะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงในวันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระองค์ได้ใช้ค่ายนี้เป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์กลางแจ้ง เพื่อเป็นที่ชุมนุมของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกและคณะทูตานุทูตของประเทศต่างๆ
ในหลวงรัชกาลที่สี่ท่านสุดยอดเลยนะคะ พูดภาษาอังกฤษก็ได้ วิชาคำนวณก็เก่ง
อืม ในหลวงรัชกาลที่สี่จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่เกิดสุริยุปราคาก็เป็นวันวิทยาศาสตร์ไทยไง
ในหลวงรัชกาลที่สี่เป็นพระมหากษัตริย์ที่เก่งมาก เป็นตัวอย่างของผู้ใฝ่การศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์ ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาได้แม่นยำล่วงหน้าถึงสองปี ชาวต่างชาติยังทึ่ง ทรงริเริ่มการศึกษาวิทยาศาสตร์ในสังคมไทย เป็นรากฐานให้แก่ความเจริญในปัจจุบัน สมกับที่ชาวไทยถวายพระราชสมัญญาว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยจริงๆ น้อยใจที่วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหมแก่นแก้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเมฆจะเล่าให้ฟัง แก่นแก้วรู้ไหมว่าสุริยุปราคาเกิดขึ้นได้ยังไง มานั่งสิ จะอธิบายให้ฟัง สมมตินะว่านี่คือโลก นี่คือดวงอาทิตย์ นี่คือดวงจันทร์
การเก็บภาษีเดิมมีมานานแล้วล่ะแต่มันมีการรั่วไหลมากในหลวงรัชกาลที่ห้าท่านเลยทรงรวบรวมภาษีทั้งประเทศไว้ในที่เดียวแล้วก็เปลี่ยนการบริหารราชการแผ่นดินใหม่
พวกเองมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร
ไม่ทราบว่าคุณลุงจะไปไหนกันเหรอคะ
ไปหัวเมืองใหม่ที่ในหลวงท่านให้รวมเมืองต่างๆในหลวงก็ส่งคนที่มีความรู้จากส่วนกลางไปปกครองไงล่ะ